สบายดีไหมคะ ทำอะไรกันอยู่คะ คิดถึงจังเลย วันนี้กลับมาคุยกันอีกแล้ว มีเรื่องดีๆมาบอก เรื่องนี้สำคัญสำหรับสายแฟร์ของถูกๆดีๆอยู่ในนี้ ตามสัญญาค่ะ เราหาบนเว็บไซต์ออนไลน์ แล้วดูวันดีๆ วันนั้นเป็นวันที่ 11 เดือน 11 ที่เพิ่งผ่านมา ของมาส่งแล้ว เราจะรีวิวของที่เราซื้อมาให้ทุกๆคนดู ใครมองหาของที่เป็นแบรนด์เนมแท้ๆ แต่ราคาไม่แรงต้องคลิปนี้ ดูรีวิวคลิปที่เราซื้อของมากกว่า 3 อย่าง แต่หมดเงินน้อยกว่าคนอื่น ครึ่งหนึ่ง คำนี้กำลังอยู่ในกระแสความนิยม อยากได้ก็จัดจะประหยัดทำไม ถามว่าถ้าคุณมีเงินเท่าคนอื่น สมมุติมีเงิน 100,000 ซื้อของได้ 3 ชิ้น คนอื่นซื้อได้ 3 ชิ้น เราซื้อได้ 5 ชิ้น คุณว่าคุณมีความสุขไหมคะ รับรองว่าเงินเท่ากันซื้อของได้มากกว่า นั่นคือมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ใครที่หลงเข้ามาในวงการแฟชั่นแล้ว และหลงรักของแบรนด์เนม เราก็แค่ทำคลิปให้ดูว่าการที่พูดว่าอยากได้ก็จัดจะไปประหยัดทำไม ถ้าประหยัดนิดนึงแล้วเงินเหลือไปทานข้าวไปซื้อของมีค่าอื่นๆ แล้วก็เก็บเงินไปลงทุนก็ดีกว่าไหมคะ ที่เราจะไปนั่งจ่ายเงินเต็มๆแล้วซื้อของในราคาเต็มๆวันนี้มีคลิปเด็ดใน YouTube ใครสนใจอยากดูคลิปเต็มๆรีวิวของที่ซื้อมาไปดูได้ที่ YouTube ค่ะ